ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะทำการมาปลูกต้น Bone Blossom ให้ได้ราคาแพงที่สุด โดยเริ่มต้นจากไอดีไก่ของทางร้าน Bubble Shop เป็นคอนเทนต์ที่บอกเลยว่าเสียตังค์สุดๆเพราะว่าเราจะทำการใช้สัตว์เลี้ยงช่วยติด buff กลายพันธุ์ต่างๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น Moon Cat ห้า ตัว Dragonfly ห้า ตัว Disco Bee ห้า ตัว และตัวสุดพิเศษ exclusive สุดๆ ต้องดูให้จบ กดไลค์แล้วเราไปรับชมกันเลยว่าเป็นยังไง Bubble Shop บริการจำหน่ายสัตว์เลี้ยง Grow a Garden ที่มีให้เลือกมากมายหลายราคา หรือจะเป็นบริการเติม game pass บริการจำหน่ายไอดีทางร้านก็มีครบจบ ร้านจัดโปรโมชั่นบ่อยอุ่นใจทุกครั้งที่ได้ใช้บริการร้าน Bubble Shop สามารถไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ โอ้โอ้เปิดคลิปมาก็ฟ้าผ่าเลยคุณผู้ชม เดี๋ยว เดี๋ยวผมยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย เอาเป็นว่า Bone Blossom ให้ได้ราคาสูงที่สุดติดกลายพันธุ์ให้ได้มากที่สุดนะครับ นี่แหละคุณผู้ชมปลูก Bone Blossom กันนะครับ เป็นยังไงก็ไปดู ก่อนอื่นผมเตรียมอุปกรณ์พวกของต่างๆกันก่อนเลยดีกว่านะก็จะมี Godly Sprinkler มี หนึ่งร้อยสี่สิบ อันนะครับ Advanced Sprinkler สามร้อยแปดสิบ อัน Master Sprinkler ยี่สิบเจ็ด อันนะครับ และถังน้ำอีก เจ็ดพัน ถัง เยอะจังมา เรามาปลูกกันที่บริเวณตรงนี้เลยแบบว่าหนึ่งต่อโอเคเรียบร้อย จากนั้นนะครับผมปักสปริงเกอร์กันไปแบบว่าช่ำๆเลยทีเดียวนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาให้น้องได้เติบโต Master Sprinkler เฮ้ยทำไมแบบเออมันไม่ตรงตามเมาส์อ่ะเออก็ทำการรดน้ำด้วยถังน้ำที่มีทั้งหมด เจ็ดพัน อันใครจะไปรดหมดใช่ไหมอุ้ยโตแบบ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วไวมากๆปัก Godly สักหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ Advanced Sprinkler เรามี สามร้อยเจ็ดสิบ อันนะเราก็ปักปักไปเถอะเนาะเออแล้วทีนี้เรามาดูสัตว์เลี้ยงของเราที่มีกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผมอันไหนที่แบบว่ามันไม่ได้ตรงกับการเพิ่ม buff อะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำการเอาออกก่อนเลยแล้วกันนะครับแล้วก็น้องคนนี้นะครับสามารถที่จะทำให้พืชเราเกี่ยวกับการเร่งการเจริญเติบโตได้ก็โอเคครับโหแล้ว ขออนุญาตเก็บตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวมาให้เป็นอาหารสัตว์นะครับโอเค อะไรอะเกมค้างเหรอ <laughs> ตอนนี้เกมจะอัปเดตนะคนน่าจะเล่นเยอะน่าดูเลย เดี๋ยวขอหาตัวที่เกี่ยวกับการ buff พืชให้โตเร็วขึ้นอะไรแบบนี้ไว้ก่อนนะครับในช่วงแรก และตอนนี้ Bone Blossom ก็โตมาจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ส่วนฝั่งนี้ก็เดี๋ยวเราอาจจะทำลายหรืออาจจะไม่ทำลายก็ได้เก็บไว้ก่อน <gasps> เดี๋ยวนะ นั่นมันต้น Fossil Rice นี่คุณผู้ชม เดี๋ยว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 ไอดีนี้คุ้มจัง ขออนุญาตทำการลองกดย้ายได้ไหมโหเหมือนผมจะได้ของแถมว่า หยิบออกมาแล้วก็เอามาไว้ที่บริเวณฝั่งนี้เลยอึ้งนะครับโอ้โหเป็นของแถมที่คุ้มมาก และดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีการ oh my god โอ้โหอลังการมาก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะต้นนี้ยังโตไม่ถึงไหนเลย สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อ๋อ ก็คือแบบว่าเจ้าสัตว์เลี้ยงนะครับช่วยด้วยนะเร่งการเจริญเติบโตของ Bone Blossom ของผมนะครับ และผลนะครับออกมาติดแบบโกเลย เฮ้ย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 อันนี้ภูเขาไฟไหมเนี่ย โอเค ขอให้มันลงตรงนี้ และมันจะลงไหมนั่นแหละ อีกเรื่องหนึ่งมีโอกาสสูงนะครับที่จะติดโอ้มันมีส่ง buff เลยนะสำหรับอีเวนต์นี้ป้าเห็นป้าเออสัตว์เลี้ยงมันดีมากใช้ดีนะ ทุกคนช่วย buff เยอะเลยนะ เอาเรื่องอยู่นะ เนี่ยเนี่ยช่วยอีกแล้วอะครับ เดี๋ยวผมจะแปลให้อีกทีหนึ่งนะว่ามันสามารถทำอะไรได้
และความสามารถของเจ้าไทรเซราทอปก็คือการ
ทุกๆประมาณ สาม นาทีบวกลบแล้วแต่อายุสัตว์และขนาดจะทำการพุ่งเข้าใส่พืชหรือต้นไม้และทำการสุ่มสามชนิดเพื่อทำการเพิ่มการเจริญเติบโตของพืชเหมาะมากๆกับต้นไหนที่มีพืชที่เติบโตช้าหรือต้นที่โตช้าเนี่ยไอ้ต้นนี้คือตอบโจทย์สุดๆเหมือนจะยังเงียบอยู่อันนี้อันจิ๋วอะอันจิ๋วขออนุญาต กดเก็บเลยแล้วกันนะคะพอดีอยากได้แบบอันใหญ่เต่งตรึงเท่านั้นโอเคแล้วปัก master sprinkler เพิ่มนะคะเพื่อที่จะว่าหาอันที่มันเต่งตึงบึ้มบับทำการแบบว่าฟักไข่กันดูไหมอ่าฟักไข่ฟักไข่อ่าฟองแรกฟองแรกเอาฟองสองเปิดแบบเปิดแบบว่าอืมเฮ้ยไม่ไม่เอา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 ไม่อืมอันนี้เหรอ นี่ครับ Bone Blossom ผมติด buff อีกแล้ว แต่ว่าน้องแบบว่าทำไมลูกเล็กจังเลย อยากได้ลูกใหญ่ๆนะครับเก็บไปก่อนไหมติด buff ไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับ ขอลูกใหญ่ๆ แล้วก็ปั้นทีเดียวน่าจะคุ้มกว่า ยังนะยังไม่โดนนะเอาโหสปริงเกอร์เยอะขนาดนี้แล้วมัน <laughs> มันยังยากขนาดนั้นเลยเชียว เฮ้ยผมว่ามันมันช่วยแบบว่าที่ผมเห็นผลจับต้องได้จริงอะครับสำหรับเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ยมากกว่าที่ผมคิดไว้มากๆเลยนะครับเนี่ยตัวเนี้ยเจ๋งเอาเรื่องเลยนะ นี่ติดอีกแล้วเฮ้ยเป็นโกเออมันต้องมันต้องโก แต่ถ้าเกิด rainbow นี่คือเยี่ยมเลยนะครับโอเคงั้นเรามาลองเปิดสัตว์ดูแล้วกันเผื่อว่าจะได้อะไรที่น่าสนใจมาเออเปิดสามฟองรวดไปเลยปึ้งเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ย เลยเหรอ เลยเหรอ มันมันคือตัวอะไรนะ สไปโนป่ะ สไปโนซอรัสคุณผู้ชม ผมสุ่มได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาในคลิปนี้ และสำหรับความสามารถสไปโนซอรัสทุกๆ ยี่สิบ นาทีจะกินผลไม้กลายพันธุ์แบบสุ่ม สาม ผลในสวน จากนั้นจะคำรามแพร่กระจาย การกลายพันธุ์ไปยังผลไม้อื่นๆด้วย เป็นตัวที่โคตรเก่ง มันก็อยู่ในมืออันนี้เป็นครั้งแรกของการเล่น Grow a Garden ที่ผมสุ่มสัตว์ได้ของดีเลยครับ หรือมันเป็นเพราะดวงจากไอดีรัด BubbleShop กันแน่นะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยดูเหมือนจะติดโกอีกแล้วครับโอเคเราต้องเร่งการเจริญเติบโต คือไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มานะครับ ขอเชยชมนิดนึง ขอเสียงคนสุ่มได้ตัว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หน่อยแล้ว ลองขาย Bone Blossom แบบว่าไม่มี buff ดูไหมครับ ว่ามันได้ราคาเท่าไหร่ทาราล้านหกแล้วอันใหญ่อะสมมติอันใหญ่อันเนี้ยแบบแต่ไม่มี buff นะ ได้เท่าไหร่ขอดูหน่อยนะครับ ก็สี่ล้านแปดอืมเกม lag ที่ผมสัมผัสได้คือเซิร์ฟเซิร์ฟ lag มากๆ อย่าขายนะเว้ย cancel โอ้โหโอสัตว์ไม่เดินเลยอ่ะคุณผู้ชม อันนี้เกมล่มแล้วปะครับ อ๋อ น้องกำลังทำ buff อยู่ โอเค อ๋อ น้องกำลังใช้ skill อยู่ โทษทีนึกว่าติด bug โอ้ยติดโกติดโกเฮ้ยมีมีมีร้อยล้าน ไอ้นี่ก็ขยันส่งราคาคือมันจ้องหรือเปล่าเนี่ย เออนายนายนายอย่าส่งราคาบ่อยเดี๋ยวเราแบบว่าใจคอไม่ดีเลย คนดูดูดิครับ คนนี้เขาถือแว่นขยายจะมาส่งราคาผลของผม คือว่าอย่าจ้อง โอเคแล้วเราก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่านะ เราก็ได้ เอ เอฟ เค ไปพอสมควรแหละ ผลต่างๆเนี่ยก็ราคาแบบว่าใช้ได้เลยนะ เออมีทั้งจิ๋วด้วยแล้วก็มีทั้งแบบหน่วยสิบร้อย พันหมื่นแสนล้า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 นเฮ้ยมันเท่าไหร่กันแน่เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการเก็บสัตว์เลี้ยงขึ้นมานะคะเพราะว่าผมเนี่ยจะมีแผนการใหม่นะโดยการที่ผมก็แบบว่า เตรียมเจ้า Moon Cat มานั่นเองนะครับผมนี่อ๋อน้องบัคนะครับคือยังไงสิอ๋อนี่ไงและตอนนี้ก็มี Moon Cat ทั้งหมดห้าตัวนะครับเราจะเอามาทำการปล่อยในส่วนนะและความสามารถของเจ้า Moon Cat ก็คือประมาณทุกๆเจ็ดสิบวินาทีเจ้าน้องแมวจะทำการงีบหลับหลับประมาณยี่สิบวินาทีในขณะนั้นเองน้องจะทำการเพิ่มขนาดผลให้ใหญ่ขึ้นหนึ่งจุดห้า
ที ถึง
เท่ากันเลยทีเดียวและความสามารถอีกหนึ่งอย่างก็คือผลไม้กลางคืนมีโอกาส หกเปอร์เซ็นต์ ที่เก็บไปแล้วยังจะคงอยู่ซึ่งเจ้า Moon Cat ก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่ขายดีมากๆใน Bubble Shop สำหรับตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่ไปจัดกันได้เลยที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปแล้วเก็บผลทั้งหมดในต้นตรงนี้แล้วเราทำการปล่อย Moon Cat ลงไปห้าตัวเรียบร้อยคุณผู้ชมและเออน้องเน็ตบ่อยอยู่ทุกคนดูดิน้องอุ้ย แต่ว่า ไม่ตรงจุดหรอกคุณผู้ชมก็จะสังเกตได้ว่าต้นไม้นะครับมันไม่มีผลเหลืออีกแล้วหนึ่งนะครับคือผมเก็บไปด้วยแต่สาเหตุหลักๆเลยคือผมเผลอไปกดตัว E ครับมือลั่นไปก็พลาดเลยลั่นตัว E ปุ๊บเผลอเก็บผล Bone Blossom ที่มันติดสถานะทองคำและเป็นลูกใหญ่สำหรับผมนะผมเห็นคนอื่นปลูกลูกใหญ่เริ่มเพิ่มมากเลยคือผมทำไมมันไม่ใหญ่ไปกว่านี้แล้ว <laughs> คิดแล้วก็เศร้าอีกอย่างเจ้าน้องแมวเนี่ยก็ความสามารถดีนะแต่ว่าระยะมันแบบมันไม่ได้มา nap หลับใกล้ๆบริเวณต้น Bone Blossom สักเท่าไหร่อ่าเนี่ยผมก็ปักสปริงเกอร์ไปทั่วๆเลยคืออยากให้ลูกมันแบบว่าโตๆนะลูกโตๆก็มีใช้ไปกว่าครึ่งและส่วนกลายพันธุ์ก็แค่ เอ เอฟ เค ระยะเวลาแต่ส่วนสำคัญคือให้ลูกมันใหญ่ๆอะนะอ่าเนี่ยลูกนี้ดูมีแววว่าจะใหญ่อยู่นะขึ้นมาเป็นแพรนะขึ้นมาเป็นแบบว่าเออและผมก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งคุณผู้ชมจะสังเกตว่าผมนั้นปลูกต้นพริกไว้เยอะแยะมากมายเลยจริงๆคือผมก็จะปลูกไว้เพื่อเป็นอาหารให้กับสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเอง
เอิมพี่ให้สัตว์เลี้ยงกินพริกเนี่ยนะ
ก็ปกตินี่และสิ่งต่อมาที่ผมจะทำก็คือการใช้สัตว์เลี้ยงทั้งหมดเป็นทีมดราก้อนไฟ
ติด buff ทองคำกันให้ช่ำๆไปเลยนะลูก
แล้วก็เคลียร์เก็บพริกกันซะหน่อยแต่คิดไปคิดมาก็ได้ข้อสรุปว่าขอทุบต้นพริกทิ้งเลยดีกว่าเพราะตอนที่แมลงปอใช้
ๆว่า
buff เนี่ยมันก็จะมีโอกาสกลายพันธุ์ให้กับผลอื่นด้วยนั่นเองซึ่งณที่นี้เนี่ยผมอยากจะให้กลายพันธุ์ทองคำกับ Bone Blossom เน้นๆและต่อมาสิ่งที่ผมพยายามจะทำก็คือการปลูกผลใหม่แล้วให้มันใหญ่ๆกว่าเดิมโดยก็ใช้ไอดีลองในการปักสปริงเกอร์นั่นเอง
จังหวะนี้คือปักกันไปร้อยอ่ะ
ตามต่อด้วยการใช้ Moon Cat แบบทั้งทีมแล้วก็ใช้เจ้าไทรเซราทอปตัวโปรดของผมเลยนะอันเนี้ยนี้มีแวว
รอบ
Bone Blossom ลูกใหญ่
งั้นก็ขอเน้นๆเลยนะครับ
เรียบร้อยถึงแม้จะไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายแต่ก็แต่ก็พอได้ละมั้งซึ่งเราก็กลับมาใช้แมลงปอทั้งทีมหลังจากนั้นเนี่ยผมจะให้ดูตอนที่แมลงปอมันทำงานและกันว่าเป็นยังไงโอเคทำงานมาตัวแรกเฮ้ยเฮ้ย Bone Blossom ปะเดินทางมาทางนี้หมายความว่าเรียบร้อยทุกคนติด buff ทองคำเป็นที่เรียบร้อยนะคะตอนนี้ทุกผลของ Bone Blossom นะคะได้ทำการติด buff ทองคำเป็นที่เรียบร้อยแบบครบแล้วโหตอนแรกผมนึกว่าจะต้องรอเป็นชั่วโมงแต่ว่ามันไวมากครับทุกคนมันแบบดีมากกลับมากันต่อหลังจากที่ผมได้ทำการ เอ เอฟ เค ไปอยู่นานแสนสิ่งที่ผมเผลอทำโดยที่ไม่ได้ตั้งใจอีกครั้งก็คือการเผลอเก็บผล
และสิ่ง
Bone Blossom คือผมลืมไปเลยว่าตัวเกมมีไอเทม favorite
ทู
ก็ทำให้ลูกนี้นะครับผมเผลอเก็บมาซะก่อนแล้วทำไมถึงเพิ่ง get เออผมก็ได้มาซื้อนะครับและรู้ที่หลังว่ามันมีติด ไอ ดี อยู่แล้วตั้ง สามหมื่น ชิ้นล็อก ล็อกล็อกเออล็อกแบบนี้นะครับทำไมทำไมก่อนหน้านี้ผมไม่ล็อกโอเคคุณผู้ชมสังเกตอะไรไหมครับใช่ครับผมมี Disco Bee ทั้งทีมเป็นความแค้นจาก
แล้ว
part ที่แล้วที่มีอีเวนต์อะไรต่างๆกลายพันธุ์ไม่เคยติดใช้วิชามารใช้ตังในการแก้ปัญหาไปเลยและ buff ที่ติดในผลตอนนี้ก็คือแบบว่าเริ่มเยอะมากๆแล้วนะครับไม่รู้ว่าราคาตอนนี้จะเท่าไหร่และสำหรับใครที่ทายราคาผลถูกแจก
เลย เลย ผม
Disco Bee ฟรีๆหนึ่งตัวเลยได้บอกอีกทีนะว่าเป็นราคาของผลลูกไหนแต่แน่นอนว่าถ้าไม่มีสัตว์เลี้ยงก็ไปจัดกันได้ที่
แต่
Bubble Shop ซื้อแล้วอุ่นใจทุกครั้งที่ใช้บริการรวมถึงบริการฟาร์มรับ เอ เอฟ เค ไอ ดี ซื้อเกียร์ให้แถมยังได้ buff กับผลกลายพันธุ์ต่างๆอีกด้วยมีให้เลือกหลายแพ็กเกจเลย
ก็
แปด ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง หรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และณตอนนี้ผมก็ได้ทำการเตรียมสัตว์เลี้ยงมาซึ่งนั่นก็คือเจ้าคิสเน่นั่นเองและนี่ก็คือคิสเน่ผมนี่ไม่รอช้าที่จะลงไปในสวนเลยครับแต่ผมก็ลืมบางอย่างและสิ่งสิ่งนั้นที่ผมลืมมันก็ด้านเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้คิสเน่นั้นมีประโยชน์นั่นก็คือความสามารถของมันนั่นเองที่เรารู้กันว่าคิสเน่ตัวหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ได้หาง่ายอะนะซึ่งมันก็ใช้ความยากลำบากและทรัพยากรเงินเป็นอย่างมากในการหาซึ่งแน่นอนว่า
และ
Bubble Shop สปอนเซอร์คลิปนี้เอาล่ะเรากลับมาพูดถึงคิสเน่กันดีกว่าและสำหรับความสามารถของเจ้าคิสเน่เนี่ยทุกๆประมาณยี่สิบนาทีคิสเน่จะทำการกลายพันธุ์ผลผู้เล่นอื่นเป็นจักระแล้วจากนั้นจะทำการขโมยหรือทำการ duplicate และมอบผลนั้นให้กับเราอีกทั้งมีโอกาสเล็กน้อยมากๆที่จะกลายพันธุ์ผลนั้นให้ติด
และ
buff Fox Fly จักระซึ่งเจ้า buff นี้ก็โคตรโหดเลยเพราะว่าราคาผลจะแพงขึ้นถึง เก้าสิบ ซึ่งถ้าเป็นความสามารถหน้าดังนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมอาจจะต้องเปิดอีกส่วนหนึ่งแล้วใช้จิ้งจอกในส่วนนั้นอยู่ในเซิร์ฟเดียวกันเพื่อให้จิ้งจอกทำงานกับเจ้า
เท่า เพื่อ
Bone Blossom ที่ผมปลูกนะตอนนี้แต่โดยเวลาของผมนั้นที่มีจำกัดในคลิปคลิปนี้ก็เลยไม่สำเร็จครับก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมจริงๆเนอะคิดเล่นๆซะนะว่าผมเนี่ยเอาจิ้งจอกมาให้เพื่อนๆดูเป็นขวัญตาขวัญขวัญตาหรออ๋อแล้วผมก็มี Grandmaster Sprinkler ด้วยนะครับก่อนนี้นะครับจะเก็บไว้ใช้ในคลิปคลิปหน้ารับรองว่าจะเอาให้อลังการกว่านี้แน่นอนซึ่งณตอนนี้ผมก็คิดว่ามันถึงเวลาที่เราจะเอา Bone Blossom ที่เราปลูกมาไปวัดเช็คราคากันสักหน่อยโอเคเราก็ทำการแบบว่าแกะเลยไหมแกะเลยไหมแกะชิ้นเล็กก่อนเลยกันอันนี้เป็นชิ้นเล็กนะครับทุกคนติด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปดและเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม buff คุณผู้ชมส่วนสาเหตุที่ผมต้องพากทับเพราะไมค์ช็อตครับและนี่คือชิ้นเล็กนะครับทุกคนสวยไหมสวยมากเลยนะเออติดชงติดชงแล้วก็ตามต่อได้เจ้าชิ้นนี้ซึ่งก็ติดทั้งหมดสิบเอ็ด buff ครับแล้วก็เจ้าชิ้นนี้ติดทั้งหมดสิบสอง buff กลายพันธุ์นี่มาแล้วครับมาละและสำหรับชิ้นสุดท้ายครับขอนับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง buff เหมือนเดิมซึ่งผมก็จะให้คุณผู้ชมทายนะครับว่าเจ้าชิ้นเล็กชิ้นนี้ขายได้ราคาเท่าไหร่สำหรับใครที่ตอบถูกได้รับรางวัล Disco Bee ไปเลยหนึ่งตัวถ้าตอบไม่ถูกก็เอาคนที่ใกล้เคียงหนึ่งรางวัลสำหรับคนที่ตอบก่อนนะครับและสำหรับราคาที่ได้ ไว้เฉลยในคลิปหน้านะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะมีคนแอบเนียนกอคลิปไปมากันที่ชิ้นต่อไปเลยดีกว่าได้ราคา ยี่สิบเอ็ด บี เนี่ยคุณผู้ชมและสำหรับชิ้นนี้ล่ะขอดูให้เป็นบุญตาหน่อย สี่สิบห้า บี ครับโอ้ my god และสำหรับชิ้นสุดท้ายที่เป็นไม้ตายของเราก็ได้ สี่สิบสี่ บี เท่านั้นนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำการแก้มือโดยคลิปนี้เนี่ยผมได้ข้อคิดเยอะมากๆครับว่าจะปรับปรุงตรงไหนดีเพื่อให้ผลของเรานั้นได้ราคาที่แพงมากกว่านี้ยังไงเจอกันแน่นอนครับฝากกดไลค์ใครดูจบคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับไว้เจอกัน
ครับ